สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะลิศอยู่ที่ถนนอโศกมนตรีค่ะฝั่งตรงข้ามลิศตรงนั้นนะคะเป็นตลาดนัดมศวประสานมิตรค่ะก็จะเป็นตลาดวันอังคารกับวันพฤหัสนะคะวันศุกร์จะมีตลาดตอนกลางคืนค่ะถึงประมาณ 2-3 ทุ่มนะคะตั้งแต่ช่วงเย็น ทางนี้นะคะตรงไปด้านหน้าก็จะไปถนนเพชรบุรีนะคะเป็นท่าเรือค่ะ แล้วก็จะมี MRT นะคะรถไฟฟ้าใต้ดินสถานีเพชรบุรีนะคะอยู่ทางด้านนี้นะ ตรงนี้เป็นตึกเกียรตินาคินค่ะเดี๋ยวลิศจะ หันกลับนะคะ พาเพื่อนๆผ่านตลาดรวมทรัพย์อโศกซึ่งลิศมาถ่ายคลิปวันนี้นะคะ วันนี้ของลิศก็คือวันที่ 15 กันยายน พ.ศ. 2566 ค่ะเวลาตอนนี้ก็ประมาณใกล้เที่ยงแล้วนะคะเนี่ยพนักงานออกมาทานข้าวกันแล้ว ฝั่งตรงข้ามเป็นตลาดสุขตานะคะมีอีกตลาดหนึ่ง เผื่อท่านไหนหาทำเลค้าขายนะคะลองมาได้เป็นย่านออฟฟิศสำนักงานค่ะ กำลังซื้อดีนะคะแล้วก็ พนักงานช้อปปิ้งกันทุกเที่ยงค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวหันให้ดูนิดนึง มีของขายนะคะแล้วยังไม่ได้ข้ามไปถ่ายเลย แต่เดี๋ยวจะพาเดินออกค่ะจากตลาดรวมทรัพย์อโศกเนี่ยเข้ามาในซอยนะคะเดินออกไปยังถนนสุขุมวิทให้เพื่อนๆดูค่ะ โหเมื่อกี้ซื้อไข่ปลาหมึกปิ้งใบตองอ่ะเพื่อนๆน้ำจิ้มเขาแซ่บมาก ยังแสบซีดอยู่เลยค่ะอร่อยมากค่ะเพื่อนๆในตลาดรวมทรัพย์นะคะเขาจะมาวันศุกร์ นี่ตลาดอยู่ทางนี้ค่ะนี่ เข้าทางนี้ก็ได้หรือว่าเข้าซอยข้างๆก็ได้ นี่ค่ะเดินตรงเข้าไปเหมือนจะแคบนะคะแต่ข้างในเป็นเวิ้งเลย เข้าทางนี้ก็ได้ค่ะ นี่ พวกไรเดอร์เพียบเลยนะคะจอดรอสั่งออเดอร์ค่ะแล้วก็จะมีร้านเตี๋ยวเรือสามแซ่บอยู่ตรงนี้ อาคารมิตรทาวน์อโศกค่ะ โอ้ของกินเยอะมาก แล้วช่วงเที่ยงๆนะคะพนักงานนี่เดินกันเต็มไปหมดเลยค่ะอย่างสองฝั่งเลยนะคะ ฝั่งตรงข้ามก็คือตึก GMM Grammy ค่ะ เดี๋ยวเดินออกไปให้เพื่อนๆเห็นนะคะว่าถ้าเรามาจาก BTS สถานีอโศกเนี่ยก็สามารถเดินเข้ามาได้ประมาณ1 กิโลค่ะหรือว่าถ้านั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะคะก็20 บาทค่ะเพื่อนๆ วันนี้ลิศเดินได้เพราะว่ามันแดดไม่ร้อนถึงจะอบอ้าวก็เถอะ <laughs> ค่ะนี่ตึกมิตรทาวน์นะคะรถเมล์สายที่ผ่านมีอยู่3สายค่ะ แต่ยังไม่ค่อยเห็นผ่านเท่าไหร่เหมือนจะรอนานนะคะ
ก็จะมีอีกที่หนึ่งอยู่ตรง BTS
GMM <laughs>
เออเดี๋ยว
มีแต่ตึกมีแต่คอนโดทั้งนั้นเลยอันนี้เป็นใจกลางเมืองจริงๆค่ะ ที่เขาพูดกันว่าใจกลางเมืองมีแต่ตึกอ่ะเพื่อนๆ ให้ดูบรรยากาศความเปลี่ยนแปลงนะคะเผื่อท่านไหนเคยทำงานหรือว่าเคยอยู่แถวนี้นะคะ สุขุมวิท 21 ซอย 3 ค่ะ ขอบคุณค่ะ คนเยอะมากเลย และลานตามากเลยค่ะตอนเที่ยง เดี๋ยวตรงเทอร์มินอล 21 อโศกอ่ะปากทางเข้าทางนี้นะ จะมีงานนะคะเป็นงานแบบตลาดเหมือนงานวัดอะค่ะในห้างอะ เดี๋ยวออกไปแล้วจะพาไปเดินเล่นกันนะคะ ร้านประจำโหคนเพียบเลยค่ะข้าวแกง เต็มร้านอ่ะ โอ้ยแน่นแน่นเอียดเลยเพื่อนๆชื่อร้านประจำนะคะ อยู่ข้างๆอาคารรัชภาคค่ะ ไม่รู้เป็นร้านประจำของใครบ้างนะ โอ้เป็นถนนที่สีสันมากอะตื่นตาตื่นใจคนเยอะ ให้ดูฝั่งตรงข้ามมั่งนะคะ ดอกอันนี้สวยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวหามุมก่อน เนี่ยสวยมาก เวลาเราเจาะเขาใกล้ๆอะสวยมากดอกพวกนี้อยู่ริมทางเลย อยู่ใต้ทางเลย <laughs> ไปต่อค่ะเพื่อนๆตรงนี้มีอีกอ่ะ เป็นช่อเลยค่ะ โหสวยจัง โหละมุนมากอะค่ะเพื่อนๆนี่ลืมชื่อเขาอะชื่อดอกอะไรไม่รู้ อ๋อไปต่อค่ะเพื่อนๆเป็นทางรถนะคะ
ของนักศึกษาที่เขาให้ความ
เดินต่อค่ะ <laughs> มัวแต่ชื่นชมดอกไม้ริมทาง คนปลูกเขาปลูกให้เราดูนะคะเราก็ต้องดูซะหน่อยหนึ่งต้องชื่นชมนะคะ ดอกไม้มันจะได้มีกำลังใจด้วยค่ะออกดอกสวยแล้วมีคนดูนะคะ ต้นไม้ก็เป็นสิ่งมีชีวิตนะคะถ้าเราได้พูดคุยกับเขาเนี่ยเขาก็จะเจริญเติบโตสวยนะคะ เพื่อนๆท่านไหนถ้าไปไหนไม่ได้อยู่ติดเตียงหรืออะไรเงี้ยลองปลูกต้นไม้เล็กๆนะคะ ดูเขาเจริญเติบโต หรือไม่ก็ปลูกถั่วงอกก็ได้ค่ะหรือว่าปลูกง่ายแล้วแถมได้กินด้วยนะคะใส่ขวดน้ำพลาสติกเนี่ย จะได้รู้สึกสดชื่นนะคะมีอะไรทำอย่างน้อยๆเราก็สามารถ ปลูกอะไรให้มันเติบโตได้ ข้างหน้านะคะเป็นเส้นทางลัดนะคะไปสุขุมวิท 23 ค่ะ มียำแหนมด้วย ตรงนี้ก็มีของกินน่ะ อะไรอ่ะ เลี้ยวเข้ามาแล้วอ่ะซอยอะไรเอ่ยสุขุมวิท 21 ซอย 1 ค่ะเพื่อนๆ เลี้ยวเข้ามาแล้ว <laughs> เห็นเขามีของกินนะคะเดินเข้ามาแล้ว แน่นเลยค่ะมีไข่เต่าแล้วก็กล้วยทอด ข้าวกล่อง ขนมโตเกียวนะคะ หมูกรอบเพื่อนๆ ที่นี่ที่ไหน คนเยอะจัง โอ้ของกินเพียบเลยอ่ะ เฉาก๊วยค่ะ เชฟก๋องข้าวหน้าไก่พูลเลิศ สุขุมวิท 21/1 ค่ะปากซอยนะ ขนมบ้านคุณจอย นี่ปลาหมึกมีนะคะ อันนี้หลงมาเจอตลาดอ่ะ เป็นตลาดเล็กค่ะแต่คนเดินเพียบ เรียกว่าคนซื้อกับคนขายสมดุลนะคะ เดี๋ยวให้ดู แบบนี้นี่เป็นตลาดอย่างเงี้ย สองฝั่งค่ะ อยู่ใต้ถุนอาคารเดี๋ยวริดออกไปดูให้นะคะว่าตึกอะไร ช่วยกันหาที่ขายของค่ะเพื่อนๆหาที่ เสื้อผ้าเด็กมีนะคะ อาคารไทยพาณิชย์สยามคอมเมอร์เชียลแบงค์ รู้แล้วจะหาว่าสาขาไหน เนี่ยเพื่อนๆเป็นตลาดอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราดูอีกฝั่งหนึ่งค่ะ มีไปรษณีย์ไทยด้วย เข้าไปอีกรอบ เดี๋ยวหมุนไวหน่อยนะคะ รองเท้าค่ะ เครื่องสำอาง นี่เดี๋ยวให้ดูคนนะนี่อย่างนี้ค่ะนี่ เล็กๆแต่แจ๋วนะ น้องตรงนี้เขาเรียกตลาดอะไรอะคะ เขาเรียกตลาดอะไรอะคะ
เสริมมิตรค่ะตลาดเสริมมิตร
ตลาดเสริมมิตรเป็นอาคารเสริมมิตรใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะร้านน้องขายอโรมาค่ะเพื่อนๆเป็นพวกผลิตภัณฑ์น้ำมันหอมระเหยธรรมชาตินะคะ เป็นตลาดประจำไหมที่เนี้ย
อันนี้มีลงประจำด้วยแล้วก็มีขาจรด้วย
จันทร์ถึงศุกร์เนาะ
ใช่
เป็นตลาดออฟฟิศค่ะเพื่อนๆขอบคุณมากนะคะของน้องประจำไหมคะ
ไม่ได้ประจำค่ะ
อ๋อไม่ได้ประจำขอบคุณค่ะ ตลาดเสริมมิตร แหนมข้าวทอด นี่ขนมหวานก็มีค่ะ อันนี้เป็นนาทีทองของพ่อค้าแม่ค้านะคะ ถ้าเป็นตลาดออฟฟิศเนี่ย ก็ จะถามอะไรมากจะไปขวางหน้าร้านเขานานๆไม่ได้นะ เพราะว่าเป็นช่วงที่แบบ ลูกค้ากำลังซื้อเลยค่ะ เที่ยง ถ้าจบตอนเที่ยงนี้ไปแล้วก็จบกันนะคะ พอบ่ายไปแล้วก็ไม่มีคนแล้วค่ะเงียบ นี่แถวยาวๆเลยนะคะ ขนมจีนน้ำยา จากที่ลิศทำตลาดมานะคะเพื่อนๆตลาดจะเล็กจะใหญ่เนี่ยบางครั้งไม่สำคัญเหมือนกันนะอยู่ที่ว่า คนนะคะปริมาณคนซื้อเนี่ยสมดุลกันกับของที่ขายไหมนะคะถ้าตลาดใหญ่แล้วคนเยอะ เดินตลอดอะไรเงี้ยก็คุ้มนะคะ ก็น่าขายหรือว่าถ้าเป็นตลาดเล็กแล้วคนเยอะแบบเนี้ยก็ยิ่งน่าขายใหญ่เลย
20ค่ะ
ออกมาแล้ว ตึกเสริมมิตร เดี๋ยวลิศข้าม เวลาถ่ายวีล็อกเดินแบบเนี้ยถ้าเราเจอคนสติไม่ดีนะคะหรือว่าเมายา บางครั้งต้องเก็บกล้องนะคะต้องเอากล้องลงหรือว่าเก็บเลยอย่างเมื่อกี้ลิเดินผ่านมาหนึ่งคนลิก็เอาย่ามบังกล้องเอาไว้เลยค่ะเพราะว่าอันตรายเหมือนกันนะคะบางครั้งเขาคิดว่าเราไปถ่ายเขาหรืออะไรคือเขาคิดอะไรเราไม่รู้อะค่ะ ต้องระวังค่ะ เวลาเพื่อนๆเดินเที่ยวเหมือนกันนะคะหากเดินเที่ยวคนเดียวแล้วเป็นที่ที่ ถึงจะเปลี่ยวไม่เปลี่ยวก็แล้วแต่แล้วเราเจอคนเมายาอย่างเงี้ยต้องระวังนะคะอย่าเพิ่งเดินไป ตรงนี้เป็นศูนย์อาหาร เพียบเลย เป็นศูนย์อาหารค่ะเพื่อนๆคนเพียบเลยอ่ะ กล้องลิจะไม่ค่อยเงยขึ้นสูงให้เห็นหน้าคนเท่าไหร่นะคะเพราะว่าบางทีเราก็ต้องเคารพสิทธิ์เขาเหมือนกัน อันไหนพอได้ไม่ให้มันเสียบรรยากาศก็เก็บไว้แต่ถ้าอันไหนมันจะๆมากๆบางทีลิก็เบลอหรือว่า กดกล้องให้ต่ำลงเห็นประมาณใต้คางเขาลงมานะก็ขอให้เพื่อนๆเข้าใจด้วยนะคะ ก็จะพยายามเก็บรายละเอียดแบบเส้นทางในการเดินทางเนี่ยให้มันมีชีวิตชีวาให้มากที่สุดค่ะ ถ้าลิศผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยด้วยนะคะ คุณป้าตบแล้วขายดีค่ะเพิ่งเปิดบิน ขายยังไงคะ
5 บาทเอา
เอา2ห่อค่ะเอาอย่างละห่อ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
อย่างละสองเหรอคะ
อย่างละห่อพอค่ะ
อย่างละสอง ยายขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะขอให้ขายดีนะคะขอบคุณค่ะ กินกับกาแฟนะคะกรอบๆบอกว่ากินกับกาแฟกาแฟไม่กิน <laughs> กินกับโกโก้กินกับพวกนมพวกอะไรได้ อันนี้สยามสมาคม ตึกไทยๆนะคะแล้วก็ด้านหลังอะเพื่อนๆดูนี่ แตกต่างกันมากอะ โอ้โหสุดค่ะสุดสุดลูกหูลูกตาเลย สวยนะ สยามสมาคมในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะ เมื่อวานรีบไปงาน โกโก้นะคะโกโก้เฟียสต้ามา เป็นโกโก้ไทยนี่แหละค่ะที่ปลูกในไทยอ่ะเป็นโกโก้เกรดพรีเมียมเพื่อนๆคล้ายๆกับงานคราฟต์อ่ะเขาจะผ่านการผลิตที่แบบว่า ไม่ใช่อุตสาหกรรมอาหารใหญ่ๆนะคะจะมีประโยชน์เยอะ และรสชาติโกโก้นะคะก็จะแตกต่างกันไปค่ะตามภูมิประเทศจังหวัดแล้วก็บริเวณใกล้เคียงที่ปลูกนะคะอาจจะมีกลิ่นผลไม้กลิ่นลำไยนะคะ บางจังหวัดก็มีกลิ่นแบบคล้ายๆไวน์อ่ะเพื่อนๆชุ่มฉ่ำในปากมากอ่ะ ถ้าหากเพื่อนๆมีโอกาสได้ทานนะคะพวกคราฟโกโก้คราฟช็อกโกแลตเนี่ยอยากให้ลองทานดูค่ะก็จะมีพวกสารต่างๆไขมันดีนะคะที่เขาไม่ได้สกัดออกไปไขมันดีเขาสกัดออกไปทำไอ้นี่ค่ะเครื่องสำอางนะคะขายกิโลละ 3,000 ซึ่งถ้าสมมุติว่าเราทานที่เป็นอุตสาหกรรมอาหารใหญ่ๆอ่ะเขาก็สกัดออกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ งานนี้จัดถึงวันที่ 18 ที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าค่ะหากเพื่อนๆมีโอกาสก็แวะไปลองชิมได้นะคะก็กินสนุกมากค่ะโกโก้ หรือว่า ถ้ายังไงแล้วเขาจะมีจัดเรื่อยๆนะคะพวกเซ็นทรัลเวิลด์ก็น่าจะมีเดี๋ยวต้นเดือนตุลามีค่ะ ตรงนี้เป็นรถไฟใต้ดินนะคะสายสุขุมวิท นี่ค่ะสุขุมวิทที่เมื่อกี้เราเดินมานั้นตรงนั้นเป็นเพชรบุรีใช่ไหมคะตรงต้นคลิปแบบเพชรบุรีค่ะตอนนี้มาอีกหนึ่งสถานีแล้วนะคะสุขุมวิท เดี๋ยวเราจะเดินไป BTS ค่ะใกล้แล้วเนี่ยแยกอโศกข้างหน้านะคะตัดกับถนนสุขุมวิท ตรงนี้ก็เป็นเทอร์มินอล 21 ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวให้ดูนะคะบรรยากาศรอบๆตัวลิศอ่ะ เนี่ยค่ะใจกลางเมืองมีแต่ตึกจริงๆ ใจกลางความรู้สึกมีแต่เธอ ให้ดูมุมกว้าง ตลาดอาคารเสริมมิตรอยู่ไม่ไกลนะคะเข้าไปประมาณ300 เมตรประมาณ300 เมตร400 เมตรได้ แต่ว่าแม่ค้าน่าจะเต็มเหมือนกันนะคะเพราะว่า มีที่ไม่มาก ร้านขนมปังเพื่อนๆ10 บาท เวลานี้เก่าแก่มากเลยอ่ะ ร้านแก๊สก็มีค่ะเผื่อใครมาอยู่แถวนี้สั่งแก๊สนะคะ ร้านแก๊สอยู่ปากซอยเลยพ่อค้าแม่ค้าแก๊สหมดนะคะก็มีปากซอยค่ะ แก๊สโรงน้ำแข็งนะคะถ้าเจอใกล้ๆเดี๋ยวจะบอกนะคะเผื่อต้องสั่งกัน แต่หากเพื่อนๆมาขายเนี่ยก็ถามจาก พ่อค้าแม่ค้าเก่านะคะที่ขายอยู่ก็ได้ว่าเขาสั่งจากที่ไหนนะคะ มันหยุมหยิมเหมือนกันนะคะค้าขายเนี่ยหลายอย่างค่ะ กว่าจะตั้งร้านสวยๆให้เราชมให้เรากินกันได้ ถ้าหากเราตรงเข้าไปทางตึก Exchange Tower ฝั่งนู้นนะคะจะเป็นตลาดประวานค่ะลิศเคยพาเข้าไปค่ะเพื่อนๆ ออกมาแล้วถนนอโศกมนตรีนะคะตัดกับถนนสุขุมวิท แยกอันกว้างใหญ่ค่ะ โอเค เดี๋ยวริศจะพาเพื่อนๆนะคะเลี้ยวขวา เข้าไปเทอร์มินอล 21 ซึ่งเข้าทางนี้นะคะเป็นจุดเชื่อมต่อค่ะระหว่างรถไฟฟ้าใต้ดินกับรถ BTS นะคะรถไฟฟ้าบนดินค่ะนี่ สุขุมวิทกับอโศกนะคะสถานีสุขุมวิทขึ้นมา BTS อโศก เดี๋ยวเราปิดคลิปกันตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมและติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะขอบคุณมากค่ะ